สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่สมหวังก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ก็ไปทำงานที่แผนกเก่าพี่นะคะ เพราะว่าหัวหน้าเขาโทรมา ให้ไปทำงานพิเศษค่ะ ที่จริงเขาอยากให้เราทำ2วันนะคะ แต่พี่ทำเพราะว่าพี่ก็ทำงานที่ปกติของพี่5วันแล้วเนาะ มันก็ ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วมันก็เหนื่อยเกินไป ถ้าเกิดทำทั้งเสาร์อาทิตย์น่ะ ก็เลยทำแค่วันเดียวพอ วันหนึ่งก็หนักนะคะวันนี้เพราะว่า คนไข้พี่มีคนไข้6คนนะคะ แต่ คนไข้ทุกคนต้องการความช่วยเหลือหมดเลยค่ะ เพราะ ว่าแผนกสมองนะคะเขาเดินไม่ได้ค่ะ มีคนไข้ที่เดินได้คนเดียวค่ะ นอกคนนั้นคนอื่นก็เดินไม่ได้เลย ต้องช่วยเหลือเขา ต้องพลิกเขา แล้วก็ต้องช่วยเขา ในการ เขาเรียกอะไรอะอย่างเช่นเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ต้องพลิกเขาอะมัน ก็หนักนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คนไข้6คน แต่พี่มีผู้ช่วย2คนนะคะ แล้วก็ มีพี่ต้องจ่ายยาด้วยอะยามันก็ ทั้ง อาหาร ทางสายยางแล้วก็ ยาเพนิซิลลินนะคะ พวกยาฆ่าเชื้อนะคะ พี่ก็จ่ายทางไอ้นี่ด้วย ทางสายยางด้วย คือเจาะเข็มไปแล้วก็ เขารับประทานทางปากไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องจ่ายใส่ทางสายยางใช่ไหมครับเพื่อน คือเจาะเข็มไป แล้วก็ให้ยาเขาทางเข็มอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทำตรงนั้นประมาณเกือบ3ปีแล้วนะคะ เพิ่งกลับไปทำอีกมันก็ เหมือนไปเริ่มใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีเราเคยทำอยู่ตรงนั้นมาก่อน แล้วก็ มันมีพื้นฐานมานะคะ แล้วก็มันก็ทำได้ค่ะ แต่ก็งานมาก งานเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่แต่คนไข้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ญาติคนไข้ด้วย ญาติคนไข้เขามาเยี่ยมบางคนนี่ วันนี้มีญาติคนไข้คนหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างจู้จี้มากเลย เขาเป็นพยาบาลเหมือนกัน แต่เขาเป็นพยาบาลแผนกผ่าตัดนะคะ แล้วเขาอยากรู้ทุกอย่าง เขาก็อยากเจอหมอด้วย แล้วทำเสาร์อาทิตย์น่ะ หมอไม่มีนะคะ หมอตอน ถ้ามีเขาก็อยู่แผนกฉุกเฉิน ต้องโทรไปหาเขานะคะ ถึงจะได้เขาจะได้มาหาเรา ไม่งั้นเขาก็มีแค่ตอนเช้าแค่นั้นนะคะ พี่ก็เลยบอก ญาติคนไข้ให้มาตอนเช้าก็แล้วกัน ถ้าเกิดเขาอยากคุยกับหมอนะ เขาก็ พี่ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแม่ของเราเราก็ คงต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะแต่เขาก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าการเป็นพยาบาลนะคะมันก็เนาะ เราที่จริงอะพี่ก็ค่อนข้างฉุนเหมือนกันแหละตอนที่เขาพูดแบบถ้าเขาบอกว่าเขาจะแจ้ง ที่นี่มันมีสิทธิ์ไงคะแจ้งได้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่แบบ ทางโรงพยาบาลบริการไม่ดีหรือว่าดูแลคนไข้ไม่ดีนะ ญาติคนไข้หรือว่าคนไข้สามารถแจ้งได้ค่ะ เขาจะทำการแจ้งอยู่เพราะว่าพี่ก็ไปรับงานต่อจากเพื่อนกะ ไปรับต่อ จากเพื่อนกะเช้านะคะพี่ก็เพราะว่าเขาโดนส่งมาเมื่อคืนเนี้ยค่ะเขาเข้ามาในแผนก ยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะแล้วเขาก็โดนส่งกลับบ้าน แล้วทีนี้เขาล้มเขาก็เลยได้เข้ามาในแผนกเพศนะคะ ทีนี้เขาก็ ญาติเขาก็ไม่พอใจเนาะ ทั้งพ่อเขาแล้วก็ ลูกสาวไม่พอใจว่ารับ เราพวกเราดูแลไม่ดีเขาว่าอย่างนั้นนะคะแต่พี่ก็พยายามพูดจา แบบเราก็ต้องมีมารยาทนะคะ พี่ก็เลยพูดกับเขาแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ เขาก็บอกว่าเขาขอบคุณนะที่เราฟังเขาเนาะ เราก็ฟังอะเนาะต้องฟังทั้ง คนไข้แล้วก็ ทั้งญาติคนไข้ด้วยค่ะ ทีนี้เขาก็ กลับไปนะคะพ่อเขาก็นั่งรถเข็นด้วยเขาก็เอาพ่อกลับไปด้วยเขาบอกกับพี่นะถ้าเกิดเขาไม่เจอหมอในวันนี้เขาจะไม่กลับเขาว่างั้น พี่ก็เลยโอเคพี่ไม่มีหมอให้เจอหรอกค่ะพี่ก็บอกเขาตรงๆเนาะ แต่ถ้าเกิดจากเจอหมอจริงๆต้องมาวันพรุ่งนี้นะคะเลยบอกเขาไปอย่างนั้นเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะมา พอกะดึกมาพี่ก็เลย รายงานให้กะดึกรู้แล้วพี่ก็เขียน รายงานไว้ด้วยว่าคนไข้จะมาตอนเช้า แล้วคนไข้ก็ไม่พอใจ ในการบริการนะคะ พี่ก็เขียนไว้ทุกอย่างเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขา เดี๋ยวคนเพื่อนร่วมงานคนอื่นจะไม่รู้นะเขาจะได้มาอ่าน ในรายงานเรานะคะ ว่าคนญาติคนไข้เขามีปฏิกิริยาเป็นยังไงนะคะ แล้วพี่ก็รายงานต่อจาก ไปให้เพื่อนกะดึกด้วย เพื่อนกะดึกจะได้รายงานต่อให้เพื่อนกะเช้า ให้กะเช้าฟังนะคะ แล้วก็งานยุ่งค่ะ พี่ไม่ได้เบรกเลย เบรกกินข้าวนิดเดียว ไม่เหมือนพี่ก็ยัง ไม่เหมือนที่ทำงานที่พี่ทำนะคะพี่ ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกันแล้วนะ ที่ทำงานที่พี่ทำที่ใหม่นี่ พี่มี ความรู้สึกขอบคุณมากเลย แล้วก็พี่ก็ขอบคุณตรง งานตรงที่พี่ไปทำวันนี้ด้วยแผนกสมองเนาะเพราะว่ามันเป็นแผนกเริ่มต้นของพี่ พี่ก็ ยังรู้สึกขอบคุณตรงนี้อยู่เนาะ ยังไงเดี๋ยว พี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันก็ดึกแล้วเนาะพี่ก็เพิ่งมาจากที่ทำงาน แล้วก็ มาคุยให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไงค่ะ งานพยาบาลมันไม่ใช่ งานเบาๆค่ะ มันก็เป็น บางวันก็สบาย แต่มันสบาย มันจะมีน้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งเครียดแล้วก็งานรีบเร่งอะค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเป็นพยาบาลก็ ต้องรักงานนี้จริงๆนะคะเพื่อนๆถ้าไม่รักงาน บริการก็คงไม่สามารถเป็นพยาบาลได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู แล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอ ยังไงก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆถ้าเกิด อยากรู้อะไรก็ถ้าพี่ตอบได้พี่ก็จะตอบให้นะคะ ยังไงก็ขอจบไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ นอนหลับฝันดีค่ะ